สวัสดีครับบริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาอีกแล้วนะครับวันนี้มาพบกับเครื่องยนต์ยอดฮิตอีกแล้วครับมากี่ทีก็หมดนะครับที่ร้านของเรานะครับ เครื่องยนต์ 6HH1 12 วาล์วนะครับตัวนี้มีแรงม้าทั้งหมด210แรงนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ปั๊มสายนะครับเป็นตัวแทนของ195นะครับ ตัวนี้200แรงขึ้นผ่านกฎหมายรถพ่วงนะครับ สามารถเอาไปใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ ไม่จุกจิกนะครับปั๊มลมในตัวพร้อมนะครับ ตัวนี้คัดเกรดคุณภาพก่อนวางขายให้แล้วทั้งสิ้นนะครับ สินค้าที่ร้านมีรับประกันนะครับ ไม่มีไอไม่มีควันตอนทดสอบนะครับ ใช้งานไปแล้วมีไอมีควัน ก็สามารถเคลมกับเราได้นะครับ นี่นะครับซื้อทั้งทีใช้ยาวๆนะครับมั่นใจได้กับแบรนด์เซียงกงสระบุรีนะครับ ศูนย์รวมหัวเก๋งคัดเกรดคุณภาพที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วนะครับตอนนี้ สวยๆเลยครับ ยังบอกใครใช้195อยู่ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์นะครับใช้ได้เลยครับ 6BD 6BG มาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ครับราคาพอๆกันเลยครับ เครื่องยนต์ที่ร้านเราราคาขึ้นอยู่กับสภาพด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับมีการผันผวนตามตลาดตลอดเวลานะครับ ถ้ายังไงลูกค้าท่านใดอยากทราบราคาโทรมาดีกว่าครับตามช่องทาง ด้านล่างคลิปได้เลยครับ หรือ search Facebook เซียงกงสระบุรีก็ได้นะครับทักแชทเข้ามาได้เลยครับ Line แอดของเรานะครับเครื่องหมายแอด A เล็ก7ตัว นี่ครับ 6HH1 นะครับ ต้องบอกว่าซื้อที่ใช้คุ้มนะครับไม่จุกจิกนะครับตัวนี้24 วาล์วที่ร้านเราก็มีนะครับ225แรง ใครอยากได้สเปคแบบไหนมาเลือกมาชมกันได้เลยครับ มั่นใจได้เพราะใช้งานได้จริงทุกตัวนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวสตาร์ทได้ชมกันครับผม รับรองถูกใจแน่นอนครับ มาเลยครับสำหรับตัวแรกนะครับ ปั๊มลมมีนะครับทำงานปกติ นี่นะครับไม่มีไอไม่มีควันนะครับ เครื่องนิ่งๆไม่หลวมนะครับไม่มีไอไม่มีควันให้เห็นนะครับ เดินนิ่งๆเลยครับ สำหรับตัวแรก เอาเร่งเครื่องโชว์หน่อยครับ โคตรลั่นนะครับโคตรลั่น อ้าวขออีกที โอเคพอ เดี๋ยวรอรับชมตัวที่2นะครับ เริ่มเลย เครื่องนี้นี่คัดสภาพนะครับ เหมือนกันทุกตัวครับ ไม่มีไอไม่มีควันเหมือนกันนะครับคัดเกรดก่อนวางขายมั่นใจนะครับดูที่นี่ใช้งานยาวๆครับ เอาเร่งหน่อยครับ เสียงที่นี่โคตรแน่นครับผม นี่ครับเดินนิ่งๆสวยๆครับอ้าวอีกที โอเคพอ เราพบกันนะครับที่เซียงกงสระบุรีนะครับ